สวัสดีครับแฟนๆช่องปั่นไซด์โค้งอยู่กับผมเจตปั่นไซด์โค้งเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเจอกันแบบนี้วันละสามคู่ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์เหมือนเดิมนะครับผมเลือกเอาเกม บุนเดสลีกาเยอรมนีมาฝากกันก่อนครับเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับเอาส์บวกจะเปิดบ้านเจอกับแชมป์เก่าบาเยิร์นมิวนิกเอาส์บวกมีหกแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกชนะเบรเมน หนึ่งศูนย์ ครับตัวหลักๆฟอร์เรียนนีดาแลชเนอร์อันเดรฮานเออร์เมดินเดมิโรวิชนะครับในขณะที่บาเยิร์นล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะบาร์เซโลนามา สองศูนย์ ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับมองว่าน่าจะมีการ rotation เหมือนกันครับผู้เล่นที่ได้พักในเกมยุโรปทั้งมัตไชเดลิสเลออนกอเลสกาแซดกานาบีน่าจะลุ้นออกสตาร์ตตัวจริงนะครับที่เหลือแกนหลักก็โจชัวกิมมิชซาดิโอมาเน่ครับคู่นี้ก่อนเกมบาเยิร์นถูกยกให้เป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับแต่อย่าลืมว่าบาเยิร์นเนี่ยมีปัญหาในบุนเดสลีกานะครับเสมอมาสามเกมติดฝืดเหมือนกันในช่วงหลังครับผมว่าการที่บาเยิร์นจะบุกยิงเอาส์บวกขาดถึงสองลูกค่อนข้างยากนะครับพักก็น้อยกว่าด้วยครับคู่นี้วัดใจเอาส์บวกมีมุมเสมอได้หรือเต็มที่ก็แพ้ประตูเดียวเชียร์เอาส์บวกนะครับ คู่ต่อมาสามทุ่มครับนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธในพรีเมียร์ลีกนะครับทั้งสองทีมมีเจ็ดแต้มเท่ากันนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอพาเลตมา ศูนย์ศูนย์ ปัญหาคือแกนหลักเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับต้องลุ้นทั้งในรายของจอนโจเชวี่เนี่ยลงไม่ได้แน่ครับที่เหลือบรูโน่กิมาลาอลองแซงมัสซิแมงคัลลัมวิลสันต้องเช็คฟิตนะครับตัวหลักๆเจอลิงตันมิเกลอาเมรอนกองหน้าอเล็กซานเดอร์อีซักพร้อมลงล่าตาข่ายเจอกับบอร์นมัธที่เกมล่าสุดทำได้ดีครับบุกชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มา สามสอง นะครับลุยส์คุกเจฟเฟอร์สันเลอมาครับฟิลิปบิลลิงกองหน้าเป็นโดมินิกโซลันกี้นะครับคู่นี้พอไปพลิกสถิติดูช่วงหลังเจอกันเสร็จนิวคาสเซิลทุกเกมครับผมมองว่านิวคาสเซิลเนี่ยกลับมาเล่นในเซนต์เจมส์พาร์คนะครับแม้ว่าอาจจะขาดพอสมควรแต่ว่ายังดูทรงดีกว่าบอร์นมัธที่มีปัญหาเกมรับครับผมว่าเกมนี้นิวคาสเซิลชนะแน่หนึ่งประตูไม่แน่ลุ้นประตูที่สองเชียร์นิวคาสเซิลนะครับ ปิดท้ายที่เวลาสามทุ่มสิบห้าครับไปที่ลาลิกาสเปนกันบ้างครับบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านเจอกับเอลเช่บาร์ซ่ามีสิบสามแต้มชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครนะครับแต่ว่าล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกบุกไปแพ้บาเยิร์นมา ศูนย์สอง ครับดูแล้วชาบีเอเดเนสน่าจะเปลี่ยนยกชุดเลยครับเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยมีเลือกใช้สองชุดเห็นๆครับเคราร์ดปีเก้จอร์ดี้อัลบาเฟรงกี้เดยองนะครับแนวรุกอย่างฟารานตอเลสอันซูฟาติเมมฟิสเดปายมีลุ้นออกสตาร์ตตัวจริงเลยครับในขณะที่เอลเช่มีแต้มเดียวนะครับเล่นมาห้านัดนี่เสมอหนึ่งแพ้ไปสี่เกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้บินเบามาเละหนึ่งต่อสี่นะครับตัวหลักๆก็ลูคัสโบเย่แล้วก็พีแอร์บิลย่านะครับผมดูแล้วเกมนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับบาร์เซโลนาเปลี่ยนยกชุดความฟิตเต็มถังศักยภาพดีครับคู่นี้บาร์ซ่าชนะขาดถึงสามประตูได้แน่เชียร์บาร์เซโลนานะครับสรุปสามทีมครับผมชอบเอาส์บวกนิวคาสเซิลและบาร์เซโลนานะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวปั่นไซด์โค้งทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าปั่นไซด์โค้งตรงนี้แบบนี้ทุกวันครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับโดยที่สามคู่เนี่ยเอามาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษล้วนๆเลยนะครับเดี๋ยวคู่แรกไปที่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราไปดูวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับทีมอันดับสิบสี่วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมรองจ่าฝูงนะครับเดี๋ยวคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นซิตี้ถล่มเอาชนะห้าประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับวูฟเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางซิตี้ชนะสี่เสมอหนึ่งครับเกมล่าสุดเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกเอาชนะดอร์ทมุนด์มาสองประตูต่อหนึ่งก็ต้องบอกว่าวูฟถึงแม้ว่าฟอร์มจะกระเตื้องขึ้นมานะครับแต่มาตรฐานต้องยอมรับว่ายังเป็นรองทางซิตี้อยู่พอสมควรครับส่วนซิตี้ต้องบอกอยู่ในช่วงเครื่องติดนะครับโดยเฉพาะเออร์ลิงฮาลันด์ครับโอ้โหสิบสามเกมหลังสุด แปดเกมหลังสุดเนี่ยกดไปสิบสามประตูคิดดูแล้วกันว่าร้อนแรงขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วภาพรวมต่างๆนะวูฟไม่น่าจะต้านไหวครับซิตี้น่าจะแรงต่อด้วยการบุกมาเอาชนะวูฟได้ถึงบ้านสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองไปที่เวลาสามทุ่มตรงไปดูเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คกันครับไปดูนิวคาสเซิลครับทีมอันดับสิบเอ็ดวันนี้จะเปิดบ้านเจอทาง เอฟ ซี บอร์นมัธทีมอันดับสิบสามนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นนิวคาสเซิลถล่มเอาชนะสี่ประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับนิวคาสเซิลชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางคริสตัลพาเลสมาแบบจืดๆนะฮะศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางบอร์นมัธ ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดสุดมาเลยนะครับเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาสามประตูต่อสองครับก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวอยู่ในช่วงหลุดหลุดชอบกลนะครับพวกเขาไม่ชนะในเกมลีกมาห้าเกมติดๆแล้วนะครับแล้วตัวเจ็บก็ยังคงมีพอสมควรครับวันนี้เล่นในบ้านดูไม่ได้ดีกว่าทางบอร์นมัธเท่าไหร่เพราะว่าบอร์นมัธเนี่ยไม่ได้เป็นรองอะไรนิวคาสเซิลมากมายนะครับเกมล่าสุดก็เอาชนะฟอเรสต์มาสวยๆ เพราะฉะนั้นดูแล้ว เต็มที่ผมมองว่านิวคาสเซิลน่าจะได้แค่เฉือนครับผมมองว่าวันนี้บอร์นมัธน่าจะสู้ได้ดีครับไม่น่าจะถึงแพ้ขาดครับสุดท้ายแล้วนิวคาสเซิลน่าจะทำได้แค่เฉือนเอาชนะบอร์นมัธสองประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายเราไปที่เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับไปดูเกมที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมกันครับสเปอร์ครับทีมอันดับสามวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับยี่สิบอันดับบ๊วยนะฮะโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นสเปอร์เอาชนะสามประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับสเปอร์ในชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกแพ้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนมาสองประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางเลสเตอร์ไม่มีชนะเลยครับเป็นการเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับเกมล่าสุดแพ้เละกับทางไบรตันห้าประตูต่อสองครับก็ต้องบอกว่าสเปอร์ของคอนเต้เนี่ยบอลมีทรงดีพอสมควรนะครับแม้ว่าจะแพ้มาเกมล่าสุดแต่ว่าภาพรวมยังดูดีมากนะฮะแปดเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาหลุดแพ้แค่เกมเดียวเองครับส่วนทางเลสเตอร์สถานการณ์ของโรเจอร์แย่ลงเรื่อยๆนะครับพวกเขาแพ้ในลีกมาห้าเกมติดๆจมบ๊วยตารางนะครับและเกมรับคือปัญหาใหญ่นะครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาเสียถึงสิบสี่ประตูเพราะฉะนั้นมองแล้วปัญหาคือเกมรับครับแต่ผมมองว่าโรเจอร์ไม่น่าจะแก้ได้ในเกมนี้ครับว่าสเปอร์ในเกมรุกหลากหลายเหลือเกินผมมองว่าสเปอร์จะ บุกอาจจะเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ได้สบายๆสามประตูต่อหนึ่งครับส่วนทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับวูฟครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางซิตี้ ศูนย์สอง ครับคู่ที่สองนิวคาสเซิลจะทำได้แค่เฉือนเอาชนะบอร์นมัธได้แค่สองประตูต่อหนึ่งครับและคู่สุดท้ายครับสเปอร์จะเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์สบายๆสามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับลุ้นกิจกรรมสนุกๆก็อย่าลืมตามไปที่ลิงก์ในคอมเมนต์ล่างด้วยนะฮะรับรองว่ามีกิจกรรมอะไรให้คุณได้ลุ้นมันๆกันทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนปั่นไซด์โค้งทุกคนนะครับผมก็จะเกิดเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำปั่นไซด์โค้งวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันเสาร์นะครับหกโมงครึ่งวูฟเจอกับแมนซิตี้วูฟชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งแมนซิตี้ชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครจากห้านัดล่าสุดนะครับ Head to Head ซิตี้ชนะได้สี่แพ้วูฟแค่นัดเดียวจากห้าเกมล่าสุดที่ดวลกันนะครับวันนี้วูฟใช้แม็กซ์คิลแมนครับรูเบนเนเวสและราอูฮิมิเนสส่วนซิตี้นะครับมีรูเบนดิอาสครับเควินเดบรอยแล้วก็เออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์คู่นี้ซิตี้บุกไปบังคับชนะสองประตูแฟนๆถึงจะเฮได้นะหนึ่งประตูไม่พอซึ่งที่ทำดูแล้วโอกาสที่ซิตี้จะชนะมีสูงเลยประตูหนึ่งยืนพื้นไว้ลุ้นสกอร์ขาดกันแล้วกันมองที่เบือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไปต่อที่สามทุ่มตรงนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับบอร์นมัธนะนิวคาสเซิลชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งบอร์นมัธชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองฟอร์มพอๆกันแต่ว่า head to head นิวคาสเซิลดีกว่าครับชนะได้สามเสมอสองไม่เคยแพ้บอร์นมัธจากห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะตัวเล่นครับนิวคาสเซิลวันนี้สเวนบอตเบิลโจลินตันอเล็กซานเดอร์อีซักส่วนบอร์นมัธครับลอยเคลลี่เจฟเฟอร์สันลามาแล้วก็โดมินิกโซลันกี้คู่นี้นิวคาสเซิลบังคับชนะหนึ่งประตูเพื่อเสมอตัวต้องยิงมากกว่านั้นนะแฟนๆถึงจะยิ้มหวานได้ซึ่งนำอยู่แล้วหนึ่งประตูกับชัยชนะนิวคาสเซิลน่าจะจัดได้ลุ้นแค่สกอร์ขาดมองเจ้าถิ่นครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดปิดท้ายห้าทุ่มครึ่งครับท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับเลสเตอร์นะสเปอร์ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเลสเตอร์ชนะหนึ่งแพ้สี่จากห้านัดล่าสุดในทุกรายการนะครับ head to head เลสเตอร์ชนะได้หนึ่งแพ้สเปอร์ไปถึงสี่จากห้าเกมหลังสุดที่ดวลกันโดยตรงครับตัวผู้เล่นครับสเปอร์วันนี้เอริกไดเออร์เปียร์มิลฮอยเบียกแฮร์รี่เคนส่วนเลสเตอร์ครับจอห์นนี่เอแวนยูริติเลมันและก็เจมี่วาร์ดีคู่นี้สเปอร์บังคับชนะหนึ่งประตูเพื่อเสมอตัวยิงห่างกว่านั้นเมื่อไหร่แฟนๆเฮลั่นลั่นที่นำอยู่แล้วเลสเตอร์ไม่น่าไหววันนี้สเปอร์น่าจะเก็บสามแต้มแบบสบายๆสองลูกน่าจะมีมองไปที่เจ้าถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์อ้าวสามทีมฝากแฟนๆปั่นไซโค้งวันนี้นะครับแมนซิตี้นิวคาสเซิลแล้วก็สเปอร์ก็อย่าลืมติดตามเราได้ทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยปั่นไซโค้งและอย่าลืม add ไลน์มาได้ด้านล่างก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ